เขาว่ากันว่า ความลับจะทำให้เราสนิทกันมากขึ้น แล้วถ้าความลับของพวกเราคือการแอบรักเพื่อนอะ พวกเรายังจะสนิทกันอยู่ไหมวะ
เบื่อมึงเรียนคณิตไม่รู้เรื่องเลย
เหมือนกันทำไงดีวะพรุ่งนี้สอบแล้วอ่ะ
ว่าจะไปให้ปันติวให้ว่ะไหวปะ
กูขอผ่านว่ะกูว่ารอแก้ดีกว่าติวไปก็ไม่รู้เรื่อง
ตามใจอ่ะงั้นกูไปละ ปันติวคนนี้ให้หน่อยดิ
มีอะไรมาแลกไหมล่ะ
มึงขออะไรกูให้หมดอ่ะ
พูดแล้วนะ
เธอโกหกเหรอ
แล้วมึงไม่เข้าใจตรงไหนอ่ะ
ทุกตรง
กูก็จะสอนให้มึงทุกตรงนั่นแหละ จากโจทย์ที่ถามว่ามุมที่มีขนาด 60 องศา มีขนาดกี่เรเดียนใช่ไหม มึงต้องรู้ก่อนว่า 180 องศาเท่ากับพายเรเดียนจะได้ 60 องศา เท่ากับพายส่วน 180 คูณ 60 ได้เท่าไหร่
อือฮึ พายส่วนสามเรเดียน
ถูกงั้นข้อต่อไปมึงทำเองได้ใช่ไหม
ทำได้
เก่งมาก
แล้วการหาคอส45องศาแบบใช้มือซ้ายทำยังไง
มึงเอามือขึ้นมา มึงพับนิ้วกลางลงแล้วมึงเห็นไหมว่ามันเหลือกี่นิ้ว
สองนิ้ว
มึงเอานิ้วที่ได้มาใส่ตรงที่สองได้เท่าไหร่
รูทสองส่วนสอง
เก่งมากเห็นไหมว่ามือตั้งใจมึงก็ทำได้
โอเคงั้นเดี๋ยวกูจะตั้งใจสอบ
สอบได้เท่าไหร่วะ
ได้15
โหเยอะจังวะ
แน่นอนติวเตอร์ดีกว่า
แค่นี้
อะไรคะสอนดีค่ะ
แหมวันนั้นก็เห็นนั่งติวกับมันยิ้มหวานฉันนี่นะ
ก็คนสอนน่ารักอ่ะ
แล้วเมื่อไหร่มึงจะไปบอกมันสักทีว่ามึงชอบมันมาตั้งแต่ม.4
ไม่เอาว่ะเดี๋ยวเสียเพื่อน
ตามใจมึง ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
ยังอ่ะยังไม่อยากกลับ
นั่นแหละค่าตอบแทนกูอะ
มึงจะอะไรอ่ะ
ขอไปมากกว่าเพื่อนได้ปะ
ขออีกที
กูรู้ว่ามึงชอบกูเป็นแฟนกันไหมล่ะ
โอเคตกลง
ก่อตัวเกินกว่าเพื่อนจะคิดกัน หากเธอนั้น ได้รู้อะไรบางอย่าง คนที่เคยเคียงข้าง บางอย่างได้เปลี่ยนไป อยากจะรู้ ว่าเธอรับได้หรือไม่ ฉันต้องทำยังไง เมื่อ พื่อนคนนี้เปลี่ยนไปเป็นรักเธอ
ค่ะ ต่อมานะคะหลังจากที่ดูคลิปจบแล้วเนี่ย ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติค่ะ ฟังก์ชันตรีโกณมิติก็คือฟังก์ชันของมุม ซึ่งมีความสำคัญในการศึกษารูปสามเหลี่ยม และปรากฏการณ์ในลักษณะเป็นคาบ ฟังก์ชันอาจจะนิยามด้วยอัตราส่วนของด้านสองด้าน รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก หรือว่าอัตราส่วนของพิกัดของจุดบนวงกลมหนึ่งหน่วย หรือนิยามในรูปทั่วไป เช่น อนุกรมอนันต์ หรือสมการเชิงอนุพันธ์ รูปสามเหลี่ยมที่นำมาใช้เนี่ยจะอยู่ในระนาบแบบยูคลิด ดังนั้นผลรวมของมุมทุกมุมจึงเท่ากับ 180 องศาเสมอ นอกเหนือจากการใช้งานทั่วไปในคณิตศาสตร์เนี่ย ฟังก์ชันตรีโกณมิติยังถูกใช้งานอย่างกว้างขวางในสาขาวิชาเชิงปริมาณ ตัวอย่างเช่น ฟิสิกส์ หรือวิทยาการคอมพิวเตอร์ และในปัจจุบันนะคะ ก็ยังมีฟังก์ชันตรีโกณมิติอยู่ทั้งหมด 6 ฟังก์ชัน ต่อมานะคะเราก็จะมาดูด้านแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมค่ะ อย่างแรกเลยก็คือด้านตรงข้ามมุมฉาก คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉาก หรือว่าเป็นด้านที่ยาวที่สุดของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ ต่อมาก็ด้านตรงข้าม คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมที่เราสนใจ ต่อมาก็คือด้านประชิด คือด้านที่อยู่ติดกับมุมที่เราสนใจ แล้วก็มุมฉากค่ะ และทั้งหมดนะคะก็จะได้เป็นไซน์ก็คือ อัตราส่วนของความยาวด้านตรงข้าม ต่อความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก 2 ก็คือโคไซน์ค่ะ คืออัตราส่วนของความยาวด้านประชิด ต่อความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก 3 คือแทนเจนต์ คืออัตราส่วนของความยาวด้านตรงข้าม ต่อความยาวด้านประชิด 4 ก็คือโคซีแคนคือฟังก์ชันผกผันการคูณของไซน์นั่นคืออัตราส่วนของความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก ต่อความยาวด้านตรงข้าม 5 ซีแคนคือฟังก์ชันผกผันของการคูณ นั่นก็คืออัตราส่วนของความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก ต่อความยาวด้านประชิด สุดท้ายนะคะก็คือโคแทนเจนต์ก็คือฟังก์ชันผกผันการคูณของแทน นั่นคืออัตราส่วนของความยาวด้านประชิด ต่อความยาวด้านตรงข้ามค่ะ
ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ จะสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 แบบคือ 1. ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ กำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉาก 2. ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับผลบวกของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านประกอบมุมฉากค่ะ ต่อไปนะคะคืออัตราส่วนของตรีโกณมิติ ไซน์ของมุม A หรือไซน์ A คือ ความยาวของด้านตรงข้ามมุม A ส่วนด้วยความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก โคไซน์ของมุม A หรือ cos A คือความยาวของด้านประชิดมุม A ส่วนด้วยความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก แทนเจนต์หรือแทน A คือความยาวของด้านตรงข้ามมุม A ส่วนด้วยความยาวของด้านประชิดมุม A ค่ะ